เงินดิจิทัล ทางรัฐ ใหม่ล่าสุดไม่มี 6 ข้อนี้ผ่านได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยคุณผ่านได้เงินไหม ล่าสุดครับสำหรับเงินดิจิทัล ในส่วนของแอปทางรัฐนะฮะใครที่ไม่มี 6 ข้อนี้คุณผ่านและได้เงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนมาดูไปพร้อมกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่มี 6 ข้อนี้ คุณสามารถดูคลิปนี้เผื่อคุณคนในครอบครัวของคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้าน คนในละแวกใกล้เคียงที่อยู่ในบริเวณที่คุณรู้นะครับ คุณดูคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถบอกให้เขาเข้าใจได้เลยว่าเขาได้เงินหรือไม่ได้เงินเขาผ่านหรือไม่ผ่านครับโอเคมาเริ่มกันที่ข้อที่1ครับที่คุณไม่มีแล้วคุณจะ ได้เงิน ก็คือ ข้อแรกครับ หากว่าคุณไม่เป็นผู้ที่อยู่ในมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ย คือ ข้อสำคัญคนที่จะได้เงินทางรัฐนะครับจากกฎที่ล่าสุดเลยที่ออกมาก็คือต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหากคุณไม่เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตรงนี้เนี่ยก็คุณจะไม่ได้เงินนะดังนั้นเนี่ย ตรงชื่อในทะเบียนบ้านมันยังสามารถทำได้นะใครยังไม่ได้จัดการอะไรให้เรียบร้อยรีบไปทำการเอาชื่อให้อยู่ในทะเบียนบ้านให้เรียบร้อยครับนี่คือในส่วนข้อที่ 1ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อนี้ก็ได้เงินนะต้องไม่มีทั้ง6ข้อเลยนะครับถึงจะได้เงินนะ ตามกฎล่าสุด นี่คือข้อที่1คุณไม่เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่าถ้าใช่ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็จะได้เงินครับนี่ข้อ1ข้อที่2ครับไม่เป็นคนสัญชาติไทยตรงนี้จะไม่ได้เงินนะคุณเนี่ยไม่เป็นคนสัญชาติไทยหรือเปล่าคุณเป็นคนสัญชาติไทยไหมถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสัญชาติไทยเอาแบบตัวประชาชนของคุณขึ้นมาแล้วมาดูครับคุณเป็นสัญชาติไทย ตรงนี้เนี่ยคุณได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามันบอกว่าไม่ได้เป็นสัญชาติไทยครับก็ คุณไม่ได้เป็นคนสัญชาติไทยก็จะไม่ได้เงินนะตรงนี้ชัดเจนนะครับ โอเค ไม่เป็นคนสัญชาติไทยก็ไม่ได้เงินถ้าเป็นคนสัญชาติไทยได้เงินครับก็คือไม่มีข้อนี้เนี่ย ก็จะได้เงินก็คือเป็นคนสัญชาติไทย ข้อ3ครับมีอายุต่ำกว่า16ปีบริบูรณ์ณวันที่ปิดรับลงทะเบียนคือวันที่15กันยายน2567ในรอบ ที่มีการเปิดลงทะเบียนไปนะครับก็คือลงทะเบียนก็คือสำหรับประชาชนทั่วไปผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐของคนที่มีสมาร์ทโฟน นะตั้งแต่1สิงหาคม2567ถึง15กันยายน2567ครับก็คืออันนี้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนไปใครที่ได้รับลงทะเบียนทันในกรอบของเวลาตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยคุณ ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะ ซึ่ง มีอายุต่ำกว่า16ปีณวันที่ปิดรับลงทะเบียนก็คือ เอาง่ายๆครับอันนี้ก็จะเป็นลูกหลานนะครับบุตรหลานของคุณนะครับ เพราะอายุต่ำกว่า16ปีหมายความว่าคนที่อายุ16ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้เงินนะครับแต่หากว่า คืออายุต่ำกว่า16ปีก็คือ16ปีต่ำลงมา โดย16ปีต่ำลงมาเนี่ย 16 ปีที่ต่ำลงมาครับ จะดูเป็นเกณฑ์ของวันที่ 15 กันยายน 2567 ลดลงมานะครับก็คือถ้าหากว่า อายุ 16 ปีหลังวันที่ 15 กันยายนอายุ 16 ปีวันที่ 16 กันยา 17 กันยาหรือหลังจากนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้นะแต่ถ้าอายุ 16 ปีก่อน 15 กันยายนหรือ 15 กันยายนพอดี ตรงนี้ก็จะได้นะชัดเจนแบบนี้ครับก็คือถ้าเกิดว่า มีอายุต่ำกว่า 16 ปีก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าอายุ 16 ปีขึ้นไปครับ 16 ปีเต็มและ 16 ปีขึ้นไป 16 ปีเต็มในวันที่ 15 กันยายนยังได้นะครับแล้วก็ 16 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าได้เหมือนกันครับข้อนี้ก็ชัดเจนครับถ้าไม่มีข้อนี้เนี่ยก็ได้เงินก็คือคุณเนี่ยไม่ได้อายุ ต่ำกว่า 16 ปีคุณอายุ 16 ปีขึ้นไปนะอาจจะ 20 30 40 50 60 70 80 อันนี้ได้หมดทุกคนโอเคนะครับเคลียร์นะแต่จะต้องทำการลงทะเบียนนะในกลุ่ม ของตรงนี้ครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดเจาะจงไปในกลุ่มของคนที่ทำในแอปทางรัฐนะครับโอเค นี่ข้อ 3 ข้อที่ 4 ครับเป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้ 7 วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการนะครับตรงนี้เนี่ย เอาง่ายๆเลยอธิบายง่ายๆก็คือรายได้ต่อปีเนี่ย คุณเกิน 840,000 บาทหรือเปล่า นะถ้ารายได้ต่อปีคุณเกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 คุณ จะไม่ได้เงินนะครับนะ ก็คือคุณมีข้อนี้เนี่ยไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ก็คือต้องรายได้ไม่เกิน 840,000 บาท สำหรับปีภาษี 2566 ครับโอเค นี่ข้อ 4 ข้อที่ 5 ครับในส่วนของเงินฝากเงินฝากเนี่ยเป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจณวันที่ 31 มีนาคม 2567 รวมกันเกิน 500,000 บาทหรือเปล่า โดยเป็นการตรวจสอบเงินฝากจำนวน 6 ประเภทครับ ได้แก่เงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับฝากเงินผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกับข้อ 1-5 นะครับโดยเงินฝากให้หมายถึงเฉพาะเงินที่ฝากอยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมเงินฝากในบัญชีร่วมนะครับ ก็คือเงินฝากทั้ง 6 ประเภทดังที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ คุณเนี่ยรวมๆกันแล้วนะมีเกิน 500,000 บาทหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณมีเกิน 500,000 บาทครับ ตรงนี้เกิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้เงิน ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีแบบที่ผมไม่บอกในคลิปนี้ก็คือเกินหมดเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยคุณเกิน 500,000 บาท นะครับในข้อนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะ ไม่ได้เงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ารายได้ของคุณเนี่ย เมื่อกี้รายได้คือข้อที่ผ่านมาอันนี้คือเงินฝากของคุณเนี่ย เงินฝากของคุณมันไม่ถึง 500,000 บาทนะตรงนี้ ในบัญชี 6 ประเภทนะตรงนี้ก็จะ เรียกได้ว่าคุณไม่ถึง 500,000 ก็จะ ได้เงินครับ ก็ง่ายๆครับ เงินฝากเกิน 500,000 ไม่ได้เงินเงินฝากไม่ถึง 500,000 ก็คือไม่เกิน 500,000 น้อยกว่า 500,000 ก็จะ ได้เงินก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มีข้อนี้ ตามที่เล่ามาทั้งหมดเลยมีข้อนี้คือรายได้เกิน 500,000 ก็จะไม่ได้เงินถ้าไม่มีข้อนี้ไม่เกิน 500,000 ก็ได้เงินครับโอเคนี่คือข้อ 5 และก็ข้อที่ 6 ครับเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างอันนี้คือ มี 3 กลุ่มคนนะครับที่จะ ไม่ได้เงินนะครับก็คือเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำตรงนี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่ให้ตรงนี้นะแต่ก็เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำก็จะไม่ได้แล้วที่ 2 ก็คือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐนะแล้วก็ผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ หากว่าคุณเป็น 3 กลุ่มคนนี้นะคุณเป็น 3 กลุ่มคนนี้ คุณก็จะ ไม่ได้เงินนะครับ โอเคนี่คือข้อที่ 6 นะแต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณไม่เป็นคุณไม่ใช่ ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษในจำคุกในเรือนจำก็จะได้คุณไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ในถูกเรียกเงินคืนของโครงการของภาครัฐไม่เคยทำผิดกฎใดๆของภาครัฐเลยก็จะได้คุณไม่ใช่ผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐ ก็จะได้นะครับ อันนี้ก็คือชัดเจนแบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อ 6 ข้อนี้คุณก็จะได้เงิน 10,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับในตรงนี้เนี่ย ก็จะไม่ได้เงินซึ่ง 3 กลุ่มคนนี้ มีการตัดสิทธิ์ใน แบบชัดเจนผมอธิบายแบบเชิงลึกเลยในเฟสที่ 2 ด้วยนะครับก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ครับมีกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์เพิ่ม อีก 3 กลุ่มนะดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่าน ก็นี่คือสิ่งที่ต้องมาฝากด่วนเลยนะครับ สำหรับในตรงนี้ให้คุณเข้าใจครับว่า เช็คง่ายๆครับก็คือคุณไม่มี 6 ข้อนี้คุณผ่านและได้เงิน 10,000 บาทนะชัดเจนแบบนี้ครับ โอเค ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะไม่มี 6 ข้อนี้ผ่านได้เงินก็คือข้อที่ 1 ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่อยู่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็จะได้เงินแต่ถ้าไม่เป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านก็จะไม่ได้เงิน ข้อที่ 2 ไม่เป็นคนสัญชาติไทยถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนสัญชาติไทยก็ได้เงินแต่ถ้าไม่เป็นคนสัญชาติไทยก็จะไม่ได้เงิน ข้อที่ 3 คุณมีอายุต่ำกว่า 16 ปีบริบูรณ์ณวันที่ปิดรับลงทะเบียนคือวันที่ 15 กันยายน 2567 หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณอายุ 16 ปีเต็ม นะครับ ก็คือวันที่ 15 กันยายน 67 เนี่ยวันสุดท้ายคือ 16 ปีเต็มแล้วก็คุณอายุมากกว่า 16 ปีขึ้นไปก็ได้หมดนะครับ ที่ข้อ 3 ข้อ 4 เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี 256 หรือเปล่าถ้าเกินก็จะไม่ได้เงินถ้าไม่เกินก็จะได้เงิน คุณมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทอันนี้ข้อ 5 นะคุณมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทเรียกว่าถ้าเกินก็จะไม่ได้เงินถ้าไม่เกิน ก็จะได้เงินครับ แล้วก็ข้อที่ 6 คุณเป็นกลุ่มเหล่านี้หรือเปล่าก็คือเป็นผู้ที่อยู่ต้องทุกข์ในเรือนจำเป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐคุณเป็นกลุ่มเหล่านี้หรือเปล่าถ้าเป็นก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าไม่เป็นกลุ่มเหล่านี้ก็จะ ได้เงินนะครับถ้าไม่เป็นกลุ่มเหล่านี้ได้เงินแน่นอนโอเคนี่ก็คือสิ่งสำคัญล่าสุดที่มาฝากกับทุกท่านอย่าลืมไปดูคลิปที่ บอกด้วยว่ามี3กลุ่มที่จะถูกตัดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน 10,000 บาทไปดูได้หลังเมนูนี้